สวัสดีค่ะ Story of Love สายฝอสายเลาะค่ะ มาด้วยหน้าสดสดใส <laughs> วันนี้ก็เราก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ ในการที่จะทำเสารั้วค่ะ เสาประตูบ้านนะคะ วันนี้เราก็ได้นายช่างใหญ่กิตติมศักดิ์ของเรา นี่ค่ะ หม่อมพ่อนะคะ นี่ค่ะ เสด็จพ่อนะคะ ก็มาช่วยก่ออิฐนะคะทำรั้วค่ะ อันนี้ก็เป็นรั้วบ้านเล็กๆของเรานะคะ ก็จะมี3ทิศนี่รั้วอันนึงนะคะ เมื่อเช้ารอนเพิ่งทาสีไปนะคะ ใบไม้ร่วงเยอะมาก เมื่อวานนะคะ เรากวาดใบไม้ไป ใบสะเดานะคะ แล้วก็ร่วงลงมาอีกค่ะ วันนี้เราก็เลยปล่อยไปเลยค่ะ ปล่อยไปเลย แล้วก็นี่ พอทีนี้มันร่วงเยอะนะคะ เมื่อเช้าไปกวาดนะคะ ใบอะไรก็ไม่รู้นะคะ ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรเราไม่รู้ พ่ออันนี้ต้นยังนี่พ่อ นี่ไหม
ต้นจัก
อะไรนะ ไม้จัก ต้นไม้จักอันนี้เป็นที่ของหลวงนะคะ ใบร่วงเยอะมาก ดูสิ แล้วก็เข้ามาบ้านเรา
ไม่จัก
นี่ ดูสิ เยอะมาก นี่ประตูของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะมีประตูเล็กประตูหนึ่งที่แบบว่าเปิดเดินเข้าไปได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นประตูใหญ่นะคะ ประตูใหญ่ นี่ค่ะ เราก็ได้คุณพ่อนะคะ มาช่วยในการทำก่ออิฐเนาะ ก็จะก่อวันละสองบล็อกนะคะ 2ชั้นเนาะ หิน2ก้อน อิฐ2ก้อนนะคะ แล้วก็หยุดนะคะ แล้วก็รอนก็จะเทเสานะคะ ก็นั่นแหละ ก็นี่ วันนี้ก็ลมแรงมากนะคะ คุณพ่อเราเป็นช่างเก่านะคะ ฝีมือดีนะคะ เมื่อก่อนเขาเคยรับเหมาก่อสร้างนะคะ ก็หยุดทำไปแล้วนะคะ เพราะว่าแก่แล้วเนาะ ก่อนหยุดก็โดนไฟช็อตแล้วก็ตกจากชั้นบนนะคะ ตอนนี้ก็มีรอยไฟช็อตอยู่ที่ เท้านะคะ ก็ทำให้แกหนาวตลอดนะคะ <laughs> หนาวตลอดแล้วก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวตลอดเวลานะคะ ก็รอนก็อยู่ตรงนี้นะคะ ทาสีกัน primer นะคะ กันสนิม นี่ค่ะ นี่รั้วบ้านเรานะคะ Babe, say hi please. Hi please. นี่ค่ะ ก็ทาสีนะคะ เมื่อวานตรงนี้เรากวาดไปหมดนะคะ ดูสิ กลับมาอีกค่ะ ก็เลยปล่อยไปเลยแล้วกัน แล้วก็สระว่ายน้ำนะคะ โอ้ย ไม่อยากจะพูดถึงเลยค่ะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ดูสิคะทุกคน สระว่ายน้ำของเรา ต้นสะเดานะคะ มีแต่สะเดาเมื่อวานก็กวาดไปแล้วนะคะ ตรงนี้กวาดหมดแล้วนะคะ วันนี้หล่นมาอีกค่ะ เราก็เลยคิดว่าจะปล่อยไปก่อน นี่สระว่ายน้ำเหมือนบ่อเลี้ยงปลาเลยนะคะ <laughs> นี่เมื่อวานแบบเอาขึ้นหมดแล้ว เราก็เลยคิดว่าจะตัดต้นสะเดาออกนะคะ แต่ว่าก็ไปหาช่างคนที่เขาตัดต้นสะเดาเนาะไป2 วันแล้วยังไม่เจอเขาเลยนะคะ เพราะว่าเขาไปตีไก่ไหมค่ะทุกคนเราก็เลยเหมือนแบบว่า เออไม่เจอเขา ก็เสาร์อาทิตย์เขาก็จะมีเรื่องแบบว่าตีไก่เนาะเขาก็เลยแบบว่าบ่ว่างบ่อยู่บ้านเนาะก็เดี๋ยวเย็นนี้ให้พ่อไปอีกนะคะ ว่าเขาจะอยู่บ้านหรือเปล่าเขาน่าจะหยุด ก็จะค่อยๆเอาลงมานะคะ คือตัดครั้งเดียวไม่ได้นะคะ ต้นสะเดา เพราะว่าต้นสะเดาต้นนี้ก็คือเหมือนมันมีปัญหานะคะ เหมือนมีปัญหากับการอยู่ร่วมกับเรานะคะ <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เขาก็จะเป็นเหมือนแบบว่าฤดูนี้เนาะฤดูเนี้ยเขาก็จะเป็นแบบใบไม้แล้วก็กิ่งของเขาอะค่ะ ก้านของเขาก็จะร่วงเยอะมากนะคะ ร่วงจนหมดต้นเลยค่ะ แล้วก็ทำให้เหมือนแบบทำความสะอาดไปแล้วก็ยังมีใบไม้ร่วงเยอะเหมือนเดิมนะคะ เราก็เลย แล้วก็พอหน้านี้ใบไม้เขาร่วงแล้ว แล้วก้านเขาร่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะเป็นลูกค่ะ เป็นลูกก็คือเป็นเหมือนองุ่นเนาะแล้วก็หล่นลงมาอีกค่ะ ทุกคนซึ่งมันแบบว่าทำให้สระว่ายน้ำเราสกปรกทำให้พื้นเราสกปรกอะค่ะ เราก็เลยคิดว่า มันจะเอาออกแล้วก็หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะมีหนอนมีอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็จะขี้ของหนอนนะคะ ก็จะหล่นร่วงเยอะมาก แล้วก็มันก็จะดำๆแล้วร่วงลงสระว่ายน้ำของเราอะค่ะ เราก็เลยคิดว่าจะเอามันเป็นเหมือนมีปัญหาในการอยู่ร่วมกับเรานะ <laughs> เราก็เลยคิดว่าจะเอาออกนั่นแหละ แต่ตอนแรกอะรอนไม่ให้เอาออกนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนรักต้นไม้มาก แต่ว่าเขารักต้นไม้ แต่ว่าคนที่ทำความสะอาดก็คือวันนะคะ เราก็เลยคิดว่า เฮ้ยมันไม่โอเคนะ เพราะว่ามันเหมือนแบบว่าทำไม่จบไม่สิ้นนะคะ เราก็เลยคิดว่าขอรอนว่าเราขอเอาต้นไม้นี้ออกนะ แล้วรอนก็เห็นปัญหาตรงนี้ไงคะเขาก็เลยคิดว่า เออโอเคเอาออกก็เอาออก เขาก็เลยยอมที่จะให้ตัดต้นไม้ต้นนี้ออกนะคะ ต้นสะเดาเนาะ ใครมีต้นสะเดาที่บ้านมั่งอะคะ มันมีปัญหาไหม พ่อก็อยากเอาออกนะคะ เพราะว่ามันต้นใหญ่มาก พ่อก็อยากเอาออกแต่ของพ่อมันยังมีประโยชน์นะคะ เพราะเขาสองต้น มันก็จะทำให้เหมือนแบบว่าลมมาแล้วมันแบบว่าบังลมไม่ให้ลมเข้าบ้านเยอะ ก็เลยบอกพ่อว่าของพ่อไม่ต้องเอาออก ก็คือให้มันมีประโยชน์ช่วยบังลมช่วยบังเวลาลมพัดมามันจะโดนบ้านไม่เยอะ เพราะว่าถ้าเกิดเอาออกอะลมมาเต็มๆก็คือโดนบ้านเราเราก็เลยไม่อยากให้พ่อเอาออกไงคะเพราะว่ามันแบบว่าเหมือนแบบยังมีประโยชน์อยู่เนาะถ้าเกิดมีประโยชน์เราก็เอาไว้ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีประโยชน์เราก็เอามันออกไปดีกว่า ก็อันนี้ก็เดี๋ยวรอช่างมาตัดต้นไม้ออกนะคะ ว่าจะเป็นยังไง หน้าบ้านเรานะคะ ตรงนี้เราก็ปลูกไม้นะคะ นี่ค่ะ ก็ต้นอะไรอ่ะ อันนี้ต้นอะไรนะพ่ออันนี้ เนี่ย ลิ้นมังกรนะคะ แต่พูดกับรอน snake plant snake plant ก็จะลืมชื่อไทยไป ก็นี้เราก็ปลูกนะคะออคิดเนาะ แล้วก็ลิ้นมังกร ตอนแรกกระถางนี้นะเราว่าจะเอาต้นอะไรมาใส่ดี แต่มันเหมือนร้อนมากเราก็เลยใช้ต้นนี้ไปเลยแล้วกัน นี่เดี๋ยวก็ต้องเอาเนี่ยเมื่อเช้าเรากวาดนะคะ กวาดใบไม้ มาอีกแล้วค่ะ ต้องกวาดเก็บใหม่อีกค่ะ แล้วเราปลูกต้นกุหลาบสองต้นนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะตายค่ะทุกคน อะไร อะไรนะ ฮะ โอเค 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 แม่ก็จะให้ไปฟันต้นไม้ เอาเขาไปอยู่ตรงนู้นได้ <laughs> นึกว่าเขาอยู่ในบ้านนะคะ โอ้ย ไปอยู่นู่นนะคะ เดี๋ยวไปช่วยเขาไปตัดต้นไม้ก่อน เพราะว่าตรงนั้นเป็นทางเดินของยามพ่อใหญ่เนาะ เดี๋ยวไปตัดทำความสะอาดหน่อยค่ะ ก็นี่ค่ะ ช่างใหญ่ทำงานหนักมากนะคะวันนี้ ยังไงวิดีโอนี้ไปแล้วค่ะ กลับมาทักทายกันนะคะทุกคน บายบายค่ะ ตาบวมมาก กินอะไรนะ โซเดียมเยอะไปหน่อย ตาบวม โอเคค่ะ บายบายค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน บายบาย เดี๋ยวจะกลับมาทักทายกันนะคะทุกคน